สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับกองทัพยูเครนมีการรายงานว่ากองทัพรัสเซียยิงขีปนาวุธโจมตีเมืองเซนิฮีฟซึ่งเป็นเมืองใหญ่ทางตอนเหนือของประเทศส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบเจ็ด รายและมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกประมาณ หกสิบ คนด้วยกันขณะที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนก็บอกว่าการโจมตีครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นกับเมืองเซนิฮีฟซึ่งเน้นย้ำความจำเป็นอย่างเร่งด่วนในการที่พันธมิตรตะวันตกต้องเร่งเพิ่มการมอบการสนับสนุนด้านการป้องกันทางอากาศให้กับยูเครนและกล่าวด้วยว่ายูเครนควรได้รับการคุ้มครองทางอากาศแบบเดียวกับอิสราเอลก่อนหน้านั้นเพียงวันเดียววลาดิเมียร์เซเลนสกี้กล่าวว่ากองทัพยูเครนนั้นกำลังประสบปัญหาใหญ่ครั้งล่าสุดนั่นก็คือการไม่มีขีปนาวุธและระบบป้องกันภัยที่เพียงพอจากการที่โรงไฟฟ้าทรีพินสกาซึ่งเป็นหนึ่งในโรงไฟฟ้าพลังความร้อนขนาดใหญ่ที่สุดของยูเครนผลิตและกระจายกระแสไฟฟ้าให้กับกรุงเคียฟและเมืองอีกหลายแห่งที่อยู่ใกล้กับกรุงเคียฟนั้นถูกกองทัพรัสเซียโจมตีอย่างหนักเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา สำหรับความล่าช้าของบรรดาพันธมิตรตะวันตกในการมอบการสนับสนุนให้แก่ยูเครนในระยะหลังสร้างความไม่พอใจอย่างหนักให้กับรัฐบาลยูเครนโดยเฉพาะการที่สภาคองเกรสสหรัฐซึ่งพรรครีพับลิกันครองเสียงข้างมากยังคงชะลอการลงมติงบประมาณช่วยเหลือยูเครนก้อนใหม่มูลค่า หกหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราวๆ สองจุดสอง ล้านล้านบาทวลาดิเมียร์เซเลนสกี้กล่าวว่าหากไม่ได้รับความช่วยเหลือดังกล่าวกองทัพยูเครนนั้นจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้อย่างไม่ต้องสงสัยและประเทศอื่นก็จะถูกรัสเซียรุกรานเช่นเดียวกัน ความเคลื่อนไหวนี้เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับจากกรณีที่ทางด้านรัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนอย่างเต็มรูปแบบและก็ดูเหมือนว่าเวลานี้ทางด้านยูเครนนั้นกำลังเจอปัญหาวิกฤตอย่างหนักนะครับกับเรื่องของการขาดแคลนอาวุธยุทโธปกรณ์พยายามที่จะร้องขอไปยังประเทศต่างๆที่เป็นพันธมิตรก็ดูเหมือนว่าทุกประเทศนั้นเพิกเฉยอาจจะมีความเคลื่อนไหวบ้างจากทางด้านเยอรมนีที่บอกว่าอาจจะต้องมอบการสนับสนุนเรื่องของระบบป้องกันภัยทางอากาศให้กับยูเครนอย่างเร่งด่วนแต่ว่าก่อนหน้านี้วลาดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นออกมาบอกนะครับว่าระบบป้องกันภัยที่พวกเขาต้องการอย่างแพทริออตนั้นพวกเขาต้องการถึง ยี่สิบหก ระบบด้วยกันนั่นหมายความว่าเป็นระบบที่มากมายเลยทีเดียวซึ่งเวลานี้มีเพียงไม่กี่ประเทศเท่านั้นที่มีระบบป้องกันภัยแพทริออตและก็สหรัฐอเมริกาเองนั้นก็ยังไม่สามารถที่จะผ่านงบประมาณสนับสนุนในส่วนนี้ซึ่งอาจจะทำให้วลาดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นไม่ได้ตามสิ่งที่ร้องขอกันเอาไว้นอกจากนั้นก็ยังพบว่าวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ลงนามประกาศใช้กฎหมายในการที่จะบังคับเกณฑ์ทหารหรือว่าเกณฑ์กำลังพลเพื่อประจำการในแนวหน้าต่อไปแล้วก็ยังไม่ได้มีการดำเนินการในการปลดประจำการทหารเดิมที่ไปสู้รบกว่า สอง ปีแล้วด้วยนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับที่น่าสนใจทีเดียวที่ช่อง THA Internews เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ